อันนี้เอาระเบิดไปวางที่บ้าน เป็นบ้านพักครูที่เกษียณไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าแรงระเบิดเนี่ยนอกเหนือจากจะทำให้บ้านที่เอาระเบิดไปวางเสียหายแล้ว บ้านข้างๆใกล้กันก็เสียหายไปอีก2หลังด้วยครับ คุณผู้ชมดูวงจรปิดนี้นะครับ คนร้ายนี่โผล่เข้ามาแล้ว แล้วก็นำระเบิดใส่ถุงพลาสติกเดินออกมาจากข้างบ้าน มองแล้วเนี่ยมันจะเป็นแท่งประมาณ 2-3 นิ้วไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เอาไปวางไว้ข้างบ้าน เสร็จปุ๊บก็เดินกลับเข้ามา ในจุดที่วางระเบิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินออกไป ใช้เวลาคงตั้งเวลาไว้ประมาณ
ครับ
5 นาทีหลังจากนั้นระเบิดก็ตุ้มขึ้นมาแบบนี้ระเบิดทำงานเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะครับ เป็นบ้านของคุณครูซึ่งท่านก็เกษียณไปแล้ว อยู่ในซอยตรอกขจรพาณิชย์ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองปราจีนบุรีคุณผู้ชมครับตำรวจกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบปรากฏว่าบ้านเนี่ยพอถูกวางระเบิด แรงมันค่อนข้างหนักนะครับ เป็นช่องจากแรงระเบิดเนี่ยสภาพความเสียหายเป็นร่องรอย
ครับผม
แล้วในบ้านเองก็ได้รับความเสียหายเยอะด้วย
ใช่ครับนอกจากบ้านที่ถูกวางระเบิดแล้วบ้านที่อยู่ใกล้กันนะครับฝั่งตรงข้ามก็ได้รับความเสียหายไปอีก2หลังด้วยที่พื้นเนี่ยก็จะไปเจอพวกเศษท่อน้ำ PVC สีฟ้ากระจัดกระจายไปทั่วเลยครับ
ครับ
คุยกับทางหัวหน้าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดของตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับท่านบอกว่าเป็นลักษณะของระเบิดไปป์บอมที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองทำจากท่อ
ครับ
PVC อ้าวประดิษฐ์ขึ้นมาเองแบบนี้แสดงว่าจงใจเลยนะ
ตั้งใจที่จะมาวางระเบิดตรงนี้ใช่ไหมซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่า บ้านหลังนี้นะครับก็คือว่าไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยคนในบ้านของครูเนี่ยไม่อยู่กันหมดไปต่างจังหวัดนะครับก็เลยโชคดีตรงที่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตส่วนตัวเพื่อนบ้านเองกำลังนั่งร้องเพลงอยู่ในห้อง
อืม
แหมกำลังเพลินอยู่เลยกำลังสนุกอยู่เลยปรากฏระเบิดดังตูมตอนนั้นเนี่ยบ้านสะเทือนแล้วก็เสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับ
วันนี่นะ
ครับดังจนผมหูอื้อเลยพอผมเปิดประตูไปก็ควันขโมงเลย
อืม แล้วได้ยินเสียงรถไว้ก่อนหรือหลังเนี่ย
แต่เรื่องเสียงผมไม่ได้ยินเพราะผมนั่งร้องเพลงอยู่ไงพอผมเปิดประตูไปก็ควัน
ทีนี้ต้องไปหาปมนะฮะว่า บ้านของครูเกษียณท่านไปมีเรื่องมีราวมันมีอะไรยังไงกันหรือเปล่าเพราะว่าเห็นว่าชาวบ้านบอกนะเคยมีเจ้าหนี้เจ้ามือหวยเถื่อนเนี่ยมาทวงเงินที่บ้านหลังนี้ก่อนหน้านี้มากันแทบทุกวันเลยนะครับบางทีกลุ่มชายฉกรรจ์พอไม่ได้เงินก็มีการยิงปืนข่มขู่หน้าบ้านคนแถวนี้รู้กันดีแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งด้วยนะครับอาจจะเกี่ยวกันหรือเปล่ากับเอาระเบิดมาวางนะครับตอนนี้ตำรวจรอผู้เสียหายกลับจากต่างจังหวัดจะสอบปากคำแล้วก็ดูวงจรปิดแล้วกันเผื่อจะเป็นประโยชน์ในการตามจับหรือว่าแกะรอยคนร้ายได้ครับ
อืม ครับผม
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้